ถ้าเกิดว่าเราทำหนังสือให้ง่ายพอที่เขาอ่านออก และหนังสือที่ง่ายพอที่เขาอ่านออกเล่มนี้เนี่ยมันอธิบายสิ่งที่เขาเป็นมันตรงใจเขาเขาเห็นตัวเองอยู่ในนั้น มันคงจะเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นสำหรับเขาที่เขาได้ค้นพบ แล้วเขาก็จะได้ค้นพบด้วยว่าเฮ้ยมันมีคนเป็นอย่างเขาต้องเยอะแยะ
ความตั้งใจก็คืออยากใช้เส้นดินสอแล้วก็สีน้ำเพื่อให้ ภาพออกมาดูอ่อนโยนเข้าใจง่าย แล้วก็ใช้เป็นลงสีน้ำจริงทั้งเล่มอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจากที่เท่าที่ดูหนังสือเด็กเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นงานคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ เรารู้สึกว่ามันดูค่อนข้างแข็ง ก็เลยอยากให้เป็นงานเหมือนเป็นงาน handmade จริง ๆ ทั้งเล่ม ค่ะ เราอยากให้เล่มนี้มันดูอ่อนโยนกับเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ character ก็จะเป็นเด็กชายกะปิกับเพื่อนๆ ซึ่งเป็น character ที่เส้นน้อยๆ เข้าใจง่าย แล้วก็เหมือนเลือกชื่อตัวละครที่เป็นภาษาไทยที่สะกดง่ายอ่านง่ายสำหรับเด็กเล็กๆอ่านได้ค่ะ
คือทุกๆวันที่เนยตั้งแต่เริ่มทำโปรเจกต์เนี้ยนะคะ เนยไม่เคยคิดว่านี่มันคือการผลิตหนังสือนิทานเล่มหนึ่งที่เด็กๆอ่านแล้วก็จบไป แต่เนยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่หนังสือนิทานธรรมดา มันคือเล่มที่แบบว่าเด็กๆที่เขารู้สึกท้อแท้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเปิดอ่าน คือมันอาจจะเป็นเล่มที่เขารู้สึกว่า เอ้ยทำไมเด็กชายกะปิตรงกับเขาจัง หรือแม้กระทั่งเด็กที่มีพัฒนาการปกติอะค่ะ เขาอ่านแล้วเขาอาจจะไปค้นหาความฝันอย่างที่เด็กชายกะปิทำ
ก็มีจุดหนึ่งพอเราพัฒนาโครงเรื่องมาถึงจังหวะหนึ่งแล้วเนี่ยเราได้เอาไปทดลองกับเด็ก LD จริงๆ แล้วก็พบว่าเด็กเขาเข้าใจจุดประสงค์ที่เราต้องการให้เขารับรู้จริงๆ ในตอนจบของเรื่องอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จแล้วในส่วนหนึ่งแล้วก็คิดว่า เราน่าจะมาถูกทางแล้ว ถ้าเกิดว่าหนังสือนี้ได้เกิดออกมาเนี่ยน่าจะทำให้มีประโยชน์กับเด็ก LD ได้จริงๆ
วิธีการอะไรก็ตามที่เราบอกให้เขาทราบได้ให้เด็กทราบได้ให้ผู้ใหญ่รอบตัวทราบได้ว่าเนี่ยเขาเป็นอันนี้และเป็นคิดว่าเป็นฐานสำคัญที่จะไปลบความรู้สึกแย่ๆเกี่ยวกับตัวเองในตัวเด็ก เพราะว่าภาษามันค่อนข้างง่ายเด็กLDไม่ใช่ว่าอ่านไม่ออกแบบศูนย์ขาวดำใช่ไหมคะเขาอ่านได้ระดับหนึ่งเด็กๆอ่านเองได้เด็กอ่านเองอ่านเองไม่คล่องเรามีผู้ใหญ่มาช่วยอ่าน แล้วเราทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน